ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน อาจารย์นะคะ ชื่ออาจารย์ชัดหยกงามลีนะคะ วันนี้จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขออนุญาตแชร์สไลด์ขึ้นมาก่อนนะคะ ว่านักเรียนจะต้องเรียนหัวข้ออะไรบ้างนะคะ หัวข้อที่นักเรียนจะต้องได้เรียนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นม สาม เทอมที่หนึ่งนี้นะคะ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้เดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะ เป็นบทเกี่ยวกับที่เราใช้ชีวิตในประจำวันของเราก็คือการคาดเดาคาดคะเน มันน่าจะเป็นแบบนั้นนะ มันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน การคาดเดานั้นนะคะ มันก็เกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์เช่นเดียวกัน งั้นเดี๋ยวเราไปทำความเข้าใจกันเลยว่าความน่าจะเป็นมันเกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆก่อนนะคะ เช่น ส่งฝาจุกไปชิงโชคแต่ไม่เคยได้รางวัล ถ้านักเรียนเป็นคนคนหนึ่งซึ่งส่งฝาจุกไปชิงโชค แต่นักเรียนไม่เคยได้รับรางวัลเลย นักเรียนคงต้องมานั่งพิจารณาแล้วว่าทำไมเราส่งไปแล้วไม่เคยได้รับรางวัลเลย ทำไมต้องเป็นคนอื่นที่ได้รับรางวัล มีสองอย่างด้วยกันที่นักเรียนไม่ได้รับรางวัลเลย คือหนึ่ง นักเรียนส่งไปน้อย ส่งไปน้อยหมายความว่านักเรียนหนึ่งคนเนี่ยส่งไปแค่ฝาเดียว แต่คนอื่นหนึ่งคนเขาส่งมาสิบฝา นักเรียนส่งไปฝาเดียวกับคนอื่นส่งไปสิบฝา นักเรียนคิดว่าใครจะมีโอกาสได้รับรางวัลมากกว่ากัน ก็ต้องเป็นคนอื่นถูกต้องไหมคะ แต่ถ้านักเรียนหนึ่งคนส่งไปยี่สิบฝา สามสิบฝา ร้อยฝา พันฝา นะคะ คนอื่นก็ส่งในระดับที่สิบ ยี่สิบ นักเรียนก็มีโอกาสที่จะได้รับรางวัลมากกว่าคนอื่น แบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็คือความน่าจะเป็น ต่อไปค่ะ พรุ่งนี้อาจจะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากประโยคนี้นักเรียนก็จะเห็นได้ว่ามันมีคำคำหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการคาดคะเนหรือการคาดเดา นั่นก็คือคำว่าอาจจะนะ มันคืออาจจะเกิดขึ้นหรือไม่อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ พรุ่งนี้อาจจะมีฝนตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ มันอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ มันอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ ซึ่งมันเป็นความน่าจะเป็นนั่นเองนะคะ เป็นการคาดเดาหรือการคาดคะเน ประโยคที่สามก็คือ คาดว่านักท่องเที่ยวแถบอันดามันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คำที่แสดงความน่าจะเป็นก็คือคำว่าคาดว่านะคะ คาดว่าไม่ได้บ่งบอกว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆหรือไม่นะคะ นักท่องเที่ยวแถบอันดามันอาจจะลดลงจริงๆก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะลดลงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่ลดลงเลยก็ได้นะคะ มันเป็นการคาดเดาตามความน่าจะเป็นเฉยๆ เพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์สรุปให้ฟังว่าความน่าจะเป็นนะคะ มันคือจำนวนลูก แสดงให้ทราบว่าเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นมากหรือน้อยแค่ไหน นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันสำหรับการเป็นโจทย์คณิตศาสตร์ว่านักเรียนจะสามารถที่จะทำได้หรือเปล่านะคะ ตัวอย่างนะคะ เช่น นักเรียนโยนเหรียญบาทสองเหรียญหนึ่งครั้ง นะคะ เราจะกำหนดให้เหรียญอันหนึ่งเป็นเหรียญที่หนึ่งและเหรียญอีกอันหนึ่งเป็นเหรียญที่สองผลลัพธ์ที่จะได้เป็นเช่นไร ความหมายมันก็คือถ้านักเรียนเอาเหรียญมาเหรียญบาทมาสองเหรียญแล้วก็โยนพร้อมกัน แล้วโอกาสที่มันจะจะหงายหน้าออกมาเนี่ย มันจะผลลัพธ์จะเป็นยังไง โดยที่อาจารย์จะให้ H นะคะ แทนเป็นเหรียญที่ออกหัว T เป็นเหรียญที่ออกก้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทราบกันอยู่ดีอยู่แล้วว่าเหรียญหนึ่งเหรียญจะมีแค่สองหน้าก็คือมี หัวกับมีก้อยถูกต้องไหมคะ อันเนี้ยคือเหรียญที่หนึ่ง เหรียญที่หนึ่งมีทั้งหัวและมีทั้งก้อย เหรียญที่สองก็เป็นไงลูก ในเหรียญที่หนึ่งนะ เหรียญที่สองก็มีสองด้านเหมือนกันก็คือมีทั้งหัวและมีทั้งก้อยเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าเราโยนหนึ่งครั้งเนี่ย นะคะผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะเป็นไปได้เนี่ยมีอะไรบ้าง เช่นถ้าเหรียญที่หนึ่งมันออกหัว เหรียญที่สองออกหัว แสดงว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือหัวกับหัว ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าอันที่หนึ่งออกหัว อันที่สองออกก้อย ผลลัพธ์ที่มันอาจจะออกมาได้ก็คือหัวและก้อย ถูกต้องไหมคะ ต่อไปถ้าเหรียญที่หนึ่งออกก้อยล่ะ นะคะ เหรียญที่สุเหรียญที่สองก็อาจจะออกเป็นหัว เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ของมันที่ออกจะได้ก็คือ เหรียญที่หนึ่งเป็นก้อย แล้วเหรียญที่สองเป็น หัวนั่นเอง นะคะ ต่อไปถ้าเหรียญที่หนึ่งออกเป็นก้อย เหรียญที่สองออกเป็นก้อยนะคะ ผลลัพธ์ของมันก็คือเป็นก้อยและเป็นก้อย เพราะฉะนั้นแล้วเหรียญบาทสองเหรียญนะคะโยนพร้อมกันหนึ่งครั้งมันจะออกผลลัพธ์ได้เป็นสี่แบบเท่านั้นก็คือหัวหัวหัวก้อยก้อยหัวและก้อยก้อยแบบนี้นั่นเองนะคะ จะออกนอกเหนือจากสี่เหตุการณ์สี่ผลลัพธ์นี้ได้ไหมไม่ได้ นะคะ ไปต่อค่ะทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกนะคะทอดลูกเต๋าก็คือการทอยลูกเต๋าโยนลูกเต๋านั่นเอง ลูกเต๋านะคะก็จะเป็นลักษณะของเป็นสี่เหลี่ยม ลูกบาศก์นะคะซึ่งสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ตัวนี้นะคะก็จะมีด้านทั้งหมดหกด้านด้วยกัน ซึ่งด้านทั้งหกด้านเนี่ยจะมีทุกด้านจะมีแต้มของมันเองก็คือมีแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกนะคะครบทุกด้านทีนี้จากโจทย์เนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกแค่ลูกเดียวเองนะครั้งเดียวด้วยโยนหนึ่งครั้งแล้วหงายหน้าออกมา ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มีลูกเต๋าลูกเดียว โยนแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้คืออาจจะเกิดแต้มหนึ่งขึ้นก็ได้อาจจะเกิดแต้มสองก็ได้แต้มสามก็ได้แต้มสี่ก็ได้แต้มห้าก็ได้และแต้มหกก็ได้เพราะเราใช้ลูกเต๋าแค่ลูกเดียวและทอยแค่หนึ่งครั้งเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นที่จะมันจะหงายแต่ละหน้าที่เป็นตัวเลขแต่ละด้านเนี่ยก็คือโอกาสได้อย่างละหนึ่งครั้งหมดเลย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้คืออาจจะเป็นแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าและแต้มหกก็ได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดนะคะเนี่ยคือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเมื่อเราโยนลูกเต๋า หนึ่งลูกหนึ่งครั้ง มันคือผลลัพธ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดจากการสุ่มทดลองก็ได้ เช่นนักเรียนลองสุ่มทดลองหนึ่งครั้งสิเอาครั้งที่หนึ่งได้แต้มหนึ่งครั้งที่สองได้แต้มสองครั้งที่สามได้แต้มสามครั้งที่สี่ได้แต้มสี่ครั้งที่ห้าได้แต้มห้าครั้งที่หกได้แต้มหกแต่หนึ่งครั้งของนักเรียนอาจจะเกิดขึ้นเป็นอะไรก็ได้ถูกต้องไหมคะ นะคะไปดูตัวอย่างตัวต่อไป ในการทอดลูกเต๋าอีกแล้วแต่เพิ่มลูกเต๋าเป็นกี่ลูกคะเป็นสองลูกจ้ะ ทอดกี่ครั้ง ทอดไปหนึ่งครั้ง เราจะใช้สมาชิกตัวที่หนึ่งเป็นคู่อันดับอ่าเป็นคู่อันดับนักเรียนต้องจำให้ได้ว่าการเขียนคู่อันดับเขียนยังไงการเขียนคู่อันดับคือต้องมี วงเล็บนะคะแล้วคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมา นะคะซึ่งเขาบอกแล้วว่า สมาชิกตัวที่หนึ่งนะคะอันนี้เป็นสมาชิกตัวที่หนึ่งอันนี้เป็นสมาชิกตัวที่สองเพราะมันเป็นลูกเต๋าสองลูกอันนี้ลูกเต๋าลูกที่หนึ่งอันนี้ลูกเต๋าตัวลูกที่สองนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยเขาได้ถามว่าถ้าสมมติว่าเราทอดลูกเต๋าสองลูกพร้อมกันหนึ่งครั้ง มันจะออกแต้มมาเป็นแต้มไหนได้บ้างเป็นคู่อันดับไหนได้บ้าง นักเรียนก็รู้นะคะว่าอ่ะอันเนี้ยลูกเต๋าสมมติเป็นนี้เป็นลูกเต๋าลูกที่หนึ่งลูกเต๋าแต่ละลูกมีกี่หน้าลูก หกหน้านะคะหกหน้าก็จะแสดงอะไรคะแสดงตัวเลขทั้งหมดหกตัวเลขก็คือ แต้มทั้งหมดหกแต้มก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกนี่คือลูกที่หนึ่งนะคะลูกที่สองก็เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ก็จะมีแต้มทั้งหมดอยู่หกแต้มเช่นเดียวกันคือแต้มที่หนึ่งแต้มที่สองแต้มที่สามแต้มที่สี่แต้มที่ห้าและแต้มที่หก นะคะทีนี้เขาถามว่า ลูกเต๋าสองลูกที่ทอดออกมาเนี่ย มันจะเกิดผลลัพธ์อะไรได้บ้างคู่อันดับไหนได้บ้าง นะคะก็คือถ้าสมมติว่า โยนลงไปแล้วทอดลงไปแล้ว ลูกเต๋าลูกที่หนึ่งออกเป็นหนึ่งลูกเต๋าที่สองอาจจะออกเป็นหนึ่งก็ได้สองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้ห้าก็ได้หกก็ได้ แสดงว่ากลายเป็นคู่อันดับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าและหนึ่ง หก เช่นเดียวกัน ถ้าลูกเต๋าลูกที่หนึ่งนะคะออกแต้มสอง แล้วลูกที่สองอาจจะเกิดเป็นแต้มหนึ่งแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกก็ได้ มันคือคู่อันดับสอง หนึ่ง สอง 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 สาม สอง สี่ สอง ห้าและสอง หก ตัวถัดไปก็ทำเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วคู่อันดับที่ได้มันจะเป็นแบบนี้ลูก แบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต้มที่ได้ลูกที่หนึ่งอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็ได้ แล้วก็ไล่มาว่าลูกที่สองเป็นหนึ่ง หนึ่งหมดเลยก็ได้สอง สอง สาม สามก็สลับที่กันแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมดก็เป็นคู่อันดับที่นักเรียนเห็นดังต่อไปนี้ เพราะว่าแต้มของลูกเต๋ามีแค่หนึ่งถึงหก นะคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะเป็นคู่อันดับทั้งหมดสามสิบหกคู่อันดับนะคะ ดังที่อาจารย์สรุปให้เห็นอยู่หน้ากระดานตอนนี้นะคะ ไปดูตัวอย่างตัวที่สี่ค่ะ กล่องใบหนึ่งนะคะ กล่องใบหนึ่งใบที่หนึ่งนะลูกนะ มีบัตรตัวเลขสามบัตรสามใบ กล่องใบที่หนึ่งอันนี้เป็นกล่องนะลูกนะ ใบที่หนึ่งมีตัวเลขทั้งหมดอยู่สามใบด้วยกัน ใบที่หนึ่ง สอง สาม บัตรที่เขียนตัวเลขก็คือเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขสี่ และกล่องใบที่สอง กล่องใบที่สองนะคะ กล่องใบที่สองเนี่ยมีตัวเลขอยู่สองใบ คือใบที่เขียนตัวเลขห้ากับตัวเลขเจ็ด ถ้าสุ่มหยิบบัตรจากกล่องใบที่หนึ่งและกล่องใบที่สองกล่องละหนึ่งใบ จงหาผลลัพธ์ที่ได้ที่เป็นไปได้ทั้งหมด ถ้านักเรียนสุ่มหยิบ นะคะจากกล่องใบหนึ่งและกล่องใบที่สองพร้อมๆกันมันจะได้เป็นตัวเลขอะไรบ้างนะคะผลลัพธ์ที่ได้ เช่นถ้ากล่องใบที่หนึ่ง นักเรียนได้เลขหนึ่งมา กล่องใบที่สองอาจจะหยิบได้เลขห้าก็ได้เพราะฉะนั้นผลลัพธ์อันแรกที่อาจจะเกิดขึ้นได้คือ หนึ่ง ห้าถูกต้องไหมคะ ถ้ากล่องใบแรกได้หนึ่งใบที่สองอาจจะได้เจ็ดก็ได้ นั่นคือ ผลลัพธ์